พรรคประชาธิปัตย์กลืนน้ำลายตัวเองลืมอุดมการณ์ทุกอย่างที่ตัวเองเคยนำมวลชนออกไปต่อสู้ชอบอ้างนักว่าเก่าแก่มากต่อให้ตั้งมาร้อยร้อยปีถ้าคนในพรรคไม่มีอุดมการณ์ก็ไม่มีความหมาย ท่านผู้ชมครับมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมคงเข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมที่ผ่านมาผมไม่เข้าร่วมกับกปปส.ไม่ร่วมทำสังฆกรรมกับกปปส.สุเทพเทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์ผมจะเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งวิพากษ์วิจารณ์ปรากฏการณ์ล่าสุดที่พรรคประชาธิปัตย์กลืนน้ำลายตัวเองมีมติพรรคในการร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลืมอุดมการณ์ทุกอย่างที่ตัวเองเคยนำมวลชนออกไปต่อสู้ทั้งหมดนี้ทำเพื่อที่จะขอเข้าร่วมรัฐบาลจะให้คนมีอำนาจในพรรคได้ตำแหน่งแห่งที่ไม่ว่าจะเป็นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคหรือคุณเดชอิศซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคทั้งหมดนี้ทำให้คนที่หลับหูหลับตาเชียร์ถอดใจไปตามๆกัน อดีตกปปสหลายคนผิดหวังเข้าไปรุมคอมเมนต์ต่างๆนานาส่วนใหญ่เป็นทิศทางเดียวกันไม่เห็นด้วย บอกเลยว่าเลือกตั้งงวดหน้าไม่กาให้ปปชอีกพอกันทีปชปในเพจพรรคประชาธิปัตย์ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ท่านผู้ชมครับถึงกับปิดการแสดงความเห็นเมื่อเปิดแสดงความเห็นจนถึงวันนี้ยังมีคนเข้าไปรุมถล่มแสดงความผิดหวังและก็ไม่เห็นด้วยคนอย่างนายอลงกรณ์พลบุตรรองประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์คนสนิทเฉลิมชัยออกมาแก้ตัวคุณอลงกรณ์เหมือนกับกำลังจะบอกว่าพวกเราที่วิพากษ์วิจารณ์ประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นคนกินหญ้าไม่ได้กินข้าวโง่ความเห็นคุณอลงกรณ์นั้นถูกรุมถล่มเป็นร้อยๆความเห็นนะผมไม่อยากอ่านคำความเห็นคุณอลงกรณ์หรอกเพราะว่าไร้สาระตรรกะที่วิบัติเป็นการแสดงออกของคนที่อยากมีอำนาจหรืออยู่ใกล้ชิดคนมีอำนาจอวยเอาอกเอาใจเฉลิมชัยศรีอ่อนฟังคอมเมนต์ที่เขาว่าคุณอลงกรณ์บ้างดีกว่าคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพรรคนี้ยึดมั่นในหลักการเสมอแต่ย้อนแย้งกับการปฏิบัติเสมอเช่นเดียวกันสุดท้ายแตกหักประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันฟ้อง ความเห็นอีกความเห็นหนึ่งอย่าออกความเห็นดีกว่านายอลงกรณ์อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่นายนั่นแหละตัวดี อีกความเห็นหนึ่งถ้าคิดแบบนี้กลับบ้านไปนอนเถอะรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นใครยังไงมาเบื้องหลังคืออะไรยังไปเข้าร่วมกลุ่มกับพวกมันจะสีขาวก็สีขาวสีดำก็สีดำไม่เอาสีเทาครับอีกความเห็นหนึ่งข้ออ้างทั้งนั้นและไม่ต้องเอาประชาชนมาอ้างพวกท่านคิดว่าประชาชนกินหญ้าหรือไงนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจประชาชนควรรู้จักนักการเมือง ก่อนที่จะมอบอำนาจให้ถ้าไม่มีท่านชวนปชปไม่ต่างพรรคการเมืองทั่วไปที่ไม่มีอุดมการณ์และสัจวาจาพร้อมจะพลิกลิ้นได้ตลอดเวลา อีกความเห็นหนึ่งสั้นๆแต่ได้ใจความมากต่ำสิบครับสมัยหน้าด้วยเหตุนี้การตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่ต่างกันขุดหลุมฝังตัวเองหลายคนพูดเลยนะฮะท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดเองดีใจภูมิใจตัวเองเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตลอดมาผมไม่อยากจะพูดแต่กาลเวลาพิสูจน์แล้วว่าพันธมิตรคือของจริงไม่เคยเปลี่ยนทำไมเราอยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราเป็นอย่างไรฝนตกฟ้าร้องแดดออกยังไงเราก็ยืนอยู่ที่เดิมก็เป็นอย่างนั้น ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แม้แต่ศาสตราจารย์ดรชัยยันชัยพรอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ที่เพิ่งรีโพสต์ Facebook ที่แกเคยโพสต์ไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้เวลาจะเปลี่ยนไปจิตใจไม่เคยเปลี่ยนแปลงพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย คนก็มาคลิกไลค์แสดงความเห็นด้วยกันเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วพรรคประชาธิปัตย์วันนี้และวันหน้าจะเรียกว่าก้าวเดินไปสู่เส้นทางของการสูญพันธุ์คงไม่เกินจริงเพราะคำว่าพรรคการเมืองนั้นเป็นเพียงรูปธรรมพรรคคือพรรค ที่สำคัญที่คนในพรรคเป็นอย่างไรชอบอ้างนักว่าเก่าแก่มาก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีต่อให้ตั้งมาร้อยร้อยปีถ้าคนในพรรคไม่มีอุดมการณ์ก็ไม่มีความหมาย อีกเรื่องหนึ่งเมื่อหันไปดูคนรุ่นใหม่ในพรรคประชาธิปัตย์ถึงแม้จะมีคนรุ่นใหม่อายุ สามสิบเก้า ปีอย่างน้องเดียนางสาววทัญญาบุญนาคสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งปลายปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคยประกาศว่าพร้อมจะแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่ติดที่คุณสมบัติไม่ครบเพราะมีสถานภาพสมาชิกพรรคไม่ถึงห้าปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา น้องเดียได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยหลังพรรคเพื่อไทยมีหนังสือเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมเป็นรัฐบาลระบุว่าเป็นการก้าวข้ามความขัดแย้งหรือก้าวข้ามหัวประชาชนกันแน่ การตัดสินใจของพรรคนี่เป็นคำพูดของน้องเดียนะฮะชุดนี้ไม่เพียงซ้ำเติมทำลายวิกฤตศรัทธาของพรรคที่ชาวประชาธิปัตย์ในอดีตเพียรสร้างมาอย่างสิ้นเชิงหากแต่คือการทำลายวิกฤตศรัทธาของการเมืองไทยที่สุดท้ายนักการเมืองไม่อาจเป็นความหวังการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรมให้นักการเมืองเข้ามาร่วมกันแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเองท่านผู้ชมครับฟังดูเนี่ยน่าเคารพนับถือในความเห็นนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นอุดมการณ์อันบริสุทธิ์ของคนรุ่นใหม่พรรคประชาธิปัตย์ หรือว่าการเล่นละครอีกฉากหนึ่งของคนในพรรคประชาธิปัตย์กันแน่ท่านผู้ชมครับเราต้องไม่ลืมนะครับว่าคุณเดียวทัญญานั้นมีสามีชื่อฉายบุญนาคเป็นประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าที่บริหารเนชั่นกรุ๊ปที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมายกเวทีให้ทักษิณชินวัตรไปพูดทอล์กโชว์ในงาน Dinner Talk Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ บนเวที Vision for Thailand คุณฉายซึ่งเป็นสามีของคุณวทัญญูคุณเดียพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเวทีก่อนก่อนที่ทักษิณจะขึ้นพูดคุณฉายพูดอย่างนี้ครับคุณฉายพูดว่าท่านด็อกเตอร์ทักษิณท่านถือเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยประสบการณ์ที่เราแทบไม่ต้องพูดถึง ผ่านทั้งภาคธุรกิจภาคการเมืองท่านเคยรับราชการท่านเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถึงสองสมัยอีกทั้งท่านยังเคยใช้ชีวิตในต่างแดนอย่างยาวนานถึงสิบเจ็ดปีที่หายไปสิบเจ็ดปีอยู่ต่างประเทศผมคิดว่าทั้งเรื่องราวและมิติความคิดของท่านดอกเตอร์ทักษิณท่านถือว่าเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ครบเครื่องในการที่จะมาบรรยายในการที่จะมาถ่ายทอดวิสัยทัศน์ให้ท่านผู้มีเกียรติและประชาชนได้รับทราบคุณเดียครับช่วยกรุณาแจ้งให้สามีท่านทราบหน่อยว่า คุณฉายลืมพูดถึงว่าคุณทักษิณไปอยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปีเพราะว่าทำความผิด แล้วกลับมาศาลได้พิพากษาชัดเจนราชกิจจาก็ลงชักชัดเจนว่าคุณทักษิณฉ้อราษฎร์บังหลวงคุณทักษิณรับผิดสารภาพผิดถึงมีการพระราชทานอภัยโทษออกมาคุณพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงคุณฉายคุณทักษิณพอบอกว่าถ้าเสียงนัดแรกปืนนัดแรกดังในประเทศไทยผมจะกลับมาเมืองไทยทันทีมาร่วมสู้กับพี่น้องประชาชนกับพวกเสื้อแดงคำพูดอันนั้นเปรียบเสมือนการผายลมครับคุณฉาย คุณเดียก็ตามฐานะที่คนรุ่นใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่าตัวเองเห็นหัวประชาชนไม่เหมือนกับผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ยุคนี้คุณเดียครับก่อนจะโพสต์อะไรจะเขียนอะไรได้โปรดส่องกระจกดูตัวเองก่อน และก่อนนอนหันไปถามหรือมองหน้าสามีตัวเองให้ดีเพราะสิ่งที่คุณเขียนกับสิ่งที่คุณทำจะได้ไม่ย้อนแย้งจนประชาชนที่รู้เรื่องจะได้ไม่หัวเราะเยาะกลายเป็นเรื่องที่ตลกขบขันของสังคมไปเลยนะครับคุณเดียถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม